<coughs> อันนี้ก็คืออาหารเย็นเนาะ หมูกับหน่อไม้ฝรั่ง อาหารลดน้ำหนัก ทานทุกเย็น ที่เราทานเพราะว่า มาอยู่เนี่ยขนาดออกกำลังกายน้ำหนักขึ้น ขนาดออกกำลังกายนะ มันแบบแบบ อยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรเงี้ย มันแบบโหยหาอาหารไทย มันโหยหาแบบส้มตำปูปลาร้ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มอ่ะ มันแบบ เหมือนสิ่งที่เราอยากกินอ่ะ มันไม่ได้กินเนาะ แล้วพอ คิดว่ามันจะแทนกันได้ พอกินเข้าไปมันก็แบบ ไม่ใช่อะไรเงี้ย ดาเป็นไร มันก็เลยกินเยอะไปหน่อย กินไม่หมดนะเนี่ย ขนาดนั่งอยู่เนี่ยอยากกินโค้ก อยากกินอะไรเย็นๆหวานๆ อยากกินของหวาน อยากกินอะไรหวานๆตลอดเวลา เหมือนกิน คือกินอะไรมันก็ไม่อิ่มอ่ะ อืม อยากกินนู่นอยากกินนี่พอกินไปแล้วแบบ ก็เหมือนเดิมอ่ะ ขนาดว่าเมืองไทยเนี่ย เรากิน ไม่ได้แบบ ขนาดนี้นะ ต้องมากินไข่ต้มทุกวันเนี่ย กินขนมจีน น้ำยา น้ำยาป่า น้ำยา แกงไตปลา ส้มตำทุกวัน ยำบ้าง ลูกชิ้นบ้าง แล้วตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายเหมือนเดิม ยังไม่ขนาดนี้ มาอยู่นี่นะคุมอาหารเลย คือทานโปรตีนเยอะๆ มันลดการอยากอาหารได้นะ สมมติว่าใครอยากลดน้ำหนักเนี่ย ก็กินไข่สักสองฟอง คือแบบกินโปรตีนเยอะๆ กินเนื้อสัตว์อ่ะ อืม แต่ก็ไม่ต้องกินเยอะมากนะ กินให้พอดี แต่ก็ไข่นะ คือเย็นเนี่ยทานไข่สองฟอง ตอนเช้าถ้าใครอดได้นะ อดตั้งแต่เช้ากินแต่กาแฟเนี่ย แล้วก็ไปกินอีกทีเนี่ย ตอนเย็นเลย นี่ยิ่งดี หรือกินไข่ใครอยากลดน้ำหนักแบบเร็วๆนะ แต่ถ้าใครอยากลดน้ำหนักแบบ เร่งด่วนเลยอ่ะ ก็คือต้อง คือไม่ต้องกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม อันนั้นคือเร็ว น้ำหนักลดเร็ว คือวิธีไหนก็ได้ แต่ใครรีบใครอะไรเงี้ย แต่ใครไม่รีบก็กินไข่ กินโปรตีน เน้นโปรตีน ตอนเย็นยังหิว ก็กินเป็นโปรตีน เป็นเนื้อ เป็นไก่ กับผักอะไรเงี้ย ต้มผักอะไรเงี้ย ก็คือจะช่วยให้เราแบบ เออ คือโปรตีนมันไม่ได้ทำให้แบบ มันไม่ได้อ้วนเนาะ อืม เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนแป้งเหมือนมันอะไรเงี้ย อืม ดู เนาะ